สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทพระเสด็จสามเหรียญสามพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดสักเหรียญเลยนะครับท่าน เป็นเหรียญที่ดำปีครับแต่ก็ คมชัดพอสมควรครับเห็นชัดเจนเลยนะครับท่านทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างด้วยซ้ำครับ สาม สามเหรียญสามปีพศนี้จะเป็นสามปีพศที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ และอีกอย่างคือจำนวนการผลิตทั้งสามเหรียญนี้ครับจะต่างกันมากน้อยเพียงไหนขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่าน ตามไปดูเลยครับแต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านนั้นช่วย ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตได้น้อย และเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะครับท่าน ไม่งั้นผมก็จะไม่มี กำลังใจที่หาเหรียญมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านดูนะครับท่านเพราะทำงานก็เหนื่อยเต็มทนแล้วเราจะมา ดูเหรียญด้วยแบบนี้บางวันมันก็ไม่ได้ดูนะครับเพราะงานยุ่งครับท่านผมเลยจำเป็นต้อง ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านเอาใจช่วยหน่อยนะครับ เรามาดูครับลักษณะของเหรียญครับนี่ดูเหรียญแรกก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย นี่ครับเหรียญแรกครับเราต้องดูใกล้ๆครับเพราะว่า กล้องผมมันเล็กเกินไปครับสามเหรียญมันก็เต็มหน้าจอไปพอดีครับท่านอืมครับ มาดูเหรียญแรกแรกนี่ครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่คิวโปนิเกิลอยู่ ผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับท่านพระเศียรเล็กนะครับสวยงามกันนะครับ ซูมกว้างขึ้นนิดนึงก็ได้ครับนี่โอเคครับชัดเจนแล้วครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูนะครับคมชัดเจ๋วขนาดไหนสวยงามมากเอากันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ไม่มีเนื้อกงที่เกินเลยครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านนี่ครับ มาดูกรอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหคมชัดเจ๋วมากครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วมากครับดูดีครับไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับเรามาดูปีพศดีกว่าครับนี่ครับเป็นปีพศอะไรเอ่ยประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าสามหนึ่งนะครับ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ ติดอยู่อันดับที่หนึ่งของเหรียญที่ อันดับที่เก้าครับ ของเหรียญที่หายากอันดับที่เก้าครับท่าน สำหรับปีสองห้าสามหนึ่งนะครับ ตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอารีครับ สำหรับกระเบื้องเหรียญห้าบาทปีสามหนึ่งนี้นะครับท่านไม่เห็นแล้วครับ ดูสิครับเหรียญนี้ไม่เห็นเลยครับ ดูยังไงก็ไม่เห็นครับ ท่านสังเกตตรงนี้ครับ นี่ครับ มันคืออะไรครับเนี่ยมองไม่ชัดแล้วครับ นี่ครับ สังเกตดูตรงนี้ครับมันจะมีอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับที่เป็นแบบนี้ครับแล้วก็ราคาก็อยู่ตรงนี้ครับลักษณะคล้ายๆแบบ เป็นตัวเลขห้าครับท่านหรือเลขสี่อะไรประมาณนั้นนะครับนี่ครับ นี่ครับวงไว้อยู่นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่ล้าน ห้าแสนสามพันเหรียญนะครับท่าน สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพันเหรียญนะครับสำหรับปีสองห้าสามหนึ่งนี้นะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปแล้วครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับติดอยู่ที่อันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากนะครับแล้วมาดูเหรียญปี ที่สองกันเนี่ยเป็นปีพศอะไรเอ่ยนี่ครับ นี่มาดูด้านหลังเลยครับ ลักษณะคล้ายกันหมดทุกอย่างก็เอาแค่เหรียญแรกนี่เป็นตัวอย่างนะครับท่าน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่านส่วนเหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสามสองนี้นะครับ จำนวนการผลิต อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยปีสองห้าสามสองจำนวนการผลิตอยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบหกล้านเลยครับ ใช่หรือเปล่าครับทำไมมองไม่ชัดนะครับเนี่ยมันไกลเกินหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูเป็นหนึ่งครับเลื่อนมาหาไฟก่อน ใช่ครับ แปดสิบหกล้านสามแสน สามหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ปีสองห้าสามสองนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่แปดสิบหกล้านสาม สามแสนสามหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทพอดิบพอดีครับท่าน จากแปดสิบครับขยับขึ้นมาอีก ยี่สิบบาท ไม่ขยับครับจากแปดสิบขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทเป็นหนึ่งร้อยบาทไปแล้วครับท่าน เพราะว่าผลิตอยู่ที่ตั้งแปดสิบหกล้านเศษๆนะครับ เรามาดูเหรียญที่สามครับเนี่ย ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากน้อยพลิกกลับมาปั๊บนี่ครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับเนี่ยสองห้าสามสามนะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่แปดครับท่านอันดับที่แปดนะครับปีสองห้าสามสามเนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ สามสิบแปดล้าน ห้าพันเหรียญนะครับท่าน สามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญนะครับสำหรับปีสองห้าสามสามนี้ครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ ตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปแล้วนะครับสำหรับปีสองห้าสามสามนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขยับขึ้นมาจากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทขยับขึ้นมาสามสิบบาทเป็นหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทไปแล้วนะครับท่าน ส่วนผ่านการใช้นะครับสำหรับปีสามสามนี้ตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน ส่วนเหรียญปีสามหนึ่งนี้ตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน ส่วนปีสามสองนี้ตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบบาทถึง สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับสลับกันดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านทำนี่เก็บนะครับ อย่าปล่อยทิ้งเลยนะครับ